เฮงสุดเฮงทั้งปีเฮงทุกงวดคิดถึงเฮงสุดลอตเตอรี่ นี่เป็นเกมเจ้าศูนย์ศูนย์ที่มีหลายประเด็นให้พูดถึงกันมากมายสำหรับแมนยูที่เปิดถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของพี่เซาท์แฮมป์ตันไม่ได้รู้สึกว่าเป็นการเจ้าจืดโดยเฉพาะการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินกับการไล่คาเซมิโร่ออกจากสนามไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงให้มากความไปเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับเกมนี้มีอะไรพูดถึงกันบ้างไปติดตามกันได้เลยแม้ว่าจะจบลงด้วยผลเสมอ ศูนย์ศูนย์ แต่ว่านี่เป็นแมตช์ที่มีประเด็นให้พูดถึงกันมากมายโดยเฉพาะการตัดสินใจของแอนโทนีเทเลอร์สิงห์เชิ้ตดำในสนามเนื่องจากมีหลายจังหวะนะครับสร้างความคาใจต่อแฟนบอลปีศาจแดงอย่างมากเริ่มจากประเด็นการควักใบแดงไล่คาเซมิโร่ออกจากสนามหลังไปเสียบสกัดใส่คาร์ลอสอันคารัสซึ่งตอนแรกนะครับแอนโทนีเทเลอร์ให้เพียงแค่ใบเหลืองแต่ว่าพอมีสัญญาณจาก วี เอ อาร์ นะครับพี่แกก็เดินไปดูจอข้างสนามก่อนจะเปลี่ยนคำตัดสินควักใบแดงไล่คาเซมิโร่ออกจากสนามโดยตรงถ้ามองตามกฎลูกนี้คาเซมิโร่เปิดปุ่มสตาร์ทเข้าอันตรายถึงแม้ว่าจะโดนบอลก่อนก็จริงแต่จังหวะ follow through เหมือนไปย่ำใส่หน้าแข้งอันคารัสจากภาพ วี เอ อาร์ ผู้ตัดสินย้อนจังหวะนี้ซ้ำไปซ้ำมาและมันก็อาจจะมองว่าคาเซมิโร่เข้ารุนแรงเลยตัดสินใจแจกใบแดงให้กับมิดฟิลด์ทีมชาติบราซิลรายนี้อย่างไรก็ตามสิ่งที่แฟนบอลปีศาจแดงไม่พอใจเพราะถ้ามองตามเจตนานะครับลูกนี้คาเซมิโร่ไม่ได้ตั้งใจจะเล่นรุนแรงเลยสักนิดเขาเข้าถึงบอลก่อนด้วยซ้ำถ้ามองบอลชัดเจนแค่จังหวะ follow through ปุ่มสตาร์ทเลยไปโดนหน้าแข้งคู่แข่งแค่แจกใบเหลืองมันก็เพียงพอแล้วไอ้เคสแบบนี้มีเห็นอยู่บ่อยๆตลอดทั้งซีซั่นของพรีเมียร์ลีกอังกฤษแต่มันไม่มีมาตรฐานชัดเจนบางคนก็แค่โดนเหลืองบางคนก็แค่โดนใบแดงบางคนไม่โดนอะไรเลยกลับกลายเป็นว่าทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของผู้ตัดสินเท่านั้นและเท่านั้นก็ยังไม่พอนะครับแอนโทนีเทเลอร์มีเรื่องให้โดนด่าอีกหนึ่งจังหวะในช่วงท้ายครึ่งแรกเป็นช็อตที่มาคาแรชฟอร์ดเปิดบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษแต่ว่าบอลไปโดนแขนติดต้นแขนอาร์เมลเบลล่าคอตซับกองหลังเซาท์แฮมป์ตันที่ดันล้มตัวลงไปคุกเข่ากับพื้นสนามแต่ทว่าผู้ตัดสินไม่เป่าอะไรซึ่งสิ่งที่แฟนบอลปีศาจแดงไม่พอใจครับนั่นคือแอนโทนีเทเลอร์ไม่แม้แต่จะเดินไปดูจอ วี อาร์ ด้วยซ้ำทางทางที่พวกเขามองว่าอาร์เมลเบลล่าคอตซับอาจจะจงใจใช้แขนขวางทางบอลหรือเปล่าแต่ทว่าเทเลอร์คงมองว่าเบลล่าคอตซับไม่ได้มีเจตนาทำแฮนด์บอลเพราะว่าตัวล้มลงก็ต้องใช้แขนดันพื้นสนามเอาไว้แค่นั้นจริงๆแล้วคู่นี้ไม่น่าจะจบลงด้วยผลเสมอ ศูนย์ศูนย์ เลยด้วยซ้ำครับเพราะว่ามันเป็นเกมที่เปิดหน้าบุกใส่กันอยู่ตลอดเวลาโดยเฉพาะเซาท์แฮมป์ตันที่ไม่ได้เกรงกลัวเจ้าบ้านอีกต่อไปหลังจากได้เปรียบผู้เล่นที่มากกว่าตั้งแต่คาเซมิโร่โดนไล่ออกช่วงครึ่งชั่วโมงแรกของเกมแต่ทว่าเสากับคานก็ถือว่าเป็น man of the match ของทั้งสองทีมเพราะว่ามีส่วนสำคัญช่วยทั้งปีศาจแดงและก็นักบุญแดนใต้ไม่เสียประตูแม้แต่ดอกเดียวอย่างเซาท์แฮมป์ตันนะครับพวกเขามีโอกาสมากมายที่จะยิงใส่ฝั่งเจ้าบ้านเริ่มจากลูกฟรีคิกปลิดวิญญาณของเจมส์บอร์ดเพราที่ปั่นบอลข้ามกำแพงดาบิดเดเคอาร์แม่งยอมแพ้ไปแล้วแต่ทว่าบอลมันพุ่งไปเฉียดสามเหลี่ยมออกหลังแบบน่าเสียดายเท่านั้นยังไม่พอครับมีจังหวะที่เซาท์แฮมป์ตันเล่นเตะมุมสั้นคลายวอลเกอร์ปีเตอร์มีโอกาสกดด้วยตีนซ้ายแบบเต็มตีนเตี่ยบอลพุ่งไปชนเสาเข้าอย่างจังพลาดโอกาสในการขึ้นนำปีศาจแดงอีกครั้งแต่ทว่าก็มีอีกหลายลูกไม่ว่าจะเป็นลูกหลุดเดี่ยวของทีโอวอลคอตแต่ก็ได้ เด เค อาร์ ช่วยเซฟชีวิตเอาไว้ และแม้ว่าแมนยูจะเหลือตัวผู้เล่นที่น้อยกว่าแต่พวกเขาก็เกือบได้ประตูขึ้นนำซึ่งจังหวะที่ชัดเจนสุดนะครับเห็นจะเป็นช็อตที่บรูโน่แฟร์นันเดสได้ยิงไกลนอกกรอบเขตโทษซัดบอลตกลงพื้นกำลังจะเสียบเสาอยู่แล้วแต่ทว่าเกวินบาซูโน่พุ่งปัดปลายนิ้วบอลไปชนเสาเหลี่ยมในแต่ก็ไม่ได้ประตูและจากการที่เสียคาซิมิโร่โดนใบแดงไล่ออกจากสนามทำให้เขานะครับหมดสิทธิ์ลงสนามมากถึงสี่นัดเนื่องจากโดนใบแดงโดยตรงเป็นครั้งที่สองในปีนี้ซึ่งทั้งหมดจะเป็นเกมเจอฟูลแลมใน เอฟ เอ คัพรอบแปดทีมสุดท้ายอีกสามนัดจะเจอกับนิวคาสเซิลเบรนท์ฟอร์ดและเอเวอร์ตันถามว่าหนักไหมบอกเลยว่าหนักเอาเรื่องเพราะว่านิวคาสเซิลกำลังออกรบแบบเต็มอัตราศึกเพื่อโควต้า top four ส่วนเบรนท์ฟอร์ดก็เป็นทีมจอมตบ top four มานับไม่ถ้วนซึ่งปีศาจแดงนะครับเคยบุกไปแพ้มาแล้ว สี่ศูนย์ ช่วงต้นซีซั่นในขณะที่เอเวอร์ตันก็ดิ้นรนหนีตายไม่ใช่งานง่ายแน่ๆและในช่วงที่คาเซมิโร่ไม่สามารถลงสนามมาช่วยแมนยูได้นะครับก็มีผลงานที่ไม่ดีเท่าไหร่เคยแพ้อาร์เซนอล สองสาม เสมอกับลีด สองสอง นั่นก็หมายความว่าสี่นัดในอังกฤษต่อจากนี้นะครับอีริกเทนฮากต้องเลือกใช้เฟร็ดหรือแบ็กโทมิเน่ส่วนคาเซมิโร่ต้องเจอกันอีกทีช่วงวันสงกรานต์ต่อให้เซาท์แฮมป์ตันจะไม่สามารถคว้าสามคะแนนในเกมนี้ได้ทั้งที่มีตัวมากกว่านะครับแต่ทว่าผลเสมอก็ถือว่าเป็นหนึ่งแต้มใหญ่สำหรับพวกเขาเพราะว่ามันมีผลกับการลุ้นหนีตกชั้นมากเหลือเกินถึงแม้ว่านักบุญแดนใต้จะยังรั้งบนของตารางแข่ง ยี่สิบหก มี ยี่สิบสอง แต้มตามหลังเวสต์แฮมอันดับ สิบเจ็ด โซนปลอดภัยเพียงสองคะแนนเท่านั้นถ้าเก็บสามแต้มได้ในนัดหน้าชีวิตอาจจะเปลี่ยนทันทีในขณะที่ผลเสมอสำหรับแมนยูก็แทบเป็นเครื่องยืนยันแล้วว่าพวกเขาคงไม่ได้เข้าไปใกล้เคียงในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกแน่นอนเพราะว่าตอนนี้ตามหลังอาร์เซนอลจ่าฝูงมากถึง สิบหก คะแนนตอนนี้ต้องเกาะอันดับ top four เอาไว้ให้แน่นๆเพราะว่ายังมีสเปอร์อันดับสี่ไล่มาเหลือสองแต้มกับนิวคาสเซิลที่ตามหลังปีศาจแดงอยู่ไม่ไกลหกคะแนนเท่านั้นครับและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟาวเอื้อมนิ้วยาวมากดไลค์ให้เราด้วยนะ เฮงสุดเฮงทั้งปีเฮงทุกงวดคิดถึงเฮงสุดลอตเตอรี่